ข้าวเช้าข้าวเที่ยง อืม ผ้าขี้ริ้ว มากินแบบแซ่บนำกันนะคะ อืม สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กินก้อยเด้อค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะทุกคน กินก้อย ก้อยสารคาม ซื้อมาจากร้านลาบสารคาม พิกัดรามสามเก้านะคะ คำแรกกะ ตับเลยเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อกินดิบเด้อค่ะ ของแซ่บอยู่กับคนมัก อืม ยังแซ่บคือเก่า บ่ได้กินโดน ก้อยขมต้มแซ่บเด้อค่ะ หิวข้าวมือสั่น บ่ได้กินโดนเติบ อืม ข้าวเช้าข้าวเที่ยง อืม ผ้าขี้ริ้ว มากินแบบแซ่บนำกันนะคะ อืม ผักหนอก ผักหนอกหรือว่าใบบัวบก ผักกระแหนงกินเที่ยงเนาะค่ะ อืม แบบ ผักกาดซอย วาซาบิอีสาน เข้ากันมากเลยนะ กินกับลาบกับก้อย อืม ข้อหมูย่าง ข้อหมูย่างซื้อมาให้น้องเป้ กินบ่เบิด อืม ว้าย มันฉ่ำๆเลย จานเดียวกันเหรอคะ อืม แซ่บ อืม เอ็ม ต้มแซ่บ แซ่บ อืม อืม กระเทียม อืมผักกาด ผักอันเนาะ ใบบัวบก บ้านเราเอิ้นผักหนอก ภาษากลางเขาใบบัวบกเนาะ ทางบ้านเราเอิ้นผักหนอกเด้อค่ะ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นผักอีหยัง คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อเอิ้นคือกันบ่ ทางใบเอ็ดเอิ้นนั่นใบอันผักหนอกเด้อนี่เด้อ คอหมูย่างฉ่ำมาก อืม เสียผัก อืม แซ่บ คือข้าวเหนียวมากกระสอบไงมัน อืม ต้นหอม กินลาบกินก้อย อืม กินผักหลายๆ เอ็น อันหนึ่งอันเดียว เอ็นของแท้ อืมเปื่อยมาก ขอโทษขออภัยเสียงรถแล่นด้วยค่ะ ถ่ายคลิปบ่เป็น รถมันก็สิแล่นจั่งซี้ล่ะ ผู้บ่กินนั่นก้อยดิบกินข้าวหมูย่างกับต้มเอาเด้อค่ะ ผู้ใดกินดิบก็ยุ้มเลย ยุ้มเลยต้มอ่ะ <laughs> ยุ้มต้มว่าซั่น ยุ้มก้อย ว้าวผิดเว้าถูกเลยค่ะทุกคน คักเนาะ กลายเป็นแบบว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสไตล์ไปไปแล้วเนาะ เว้าผิดเว้าถูกนะ เว้าถูกหลายมันบ่แม่นแม่โรสอีกละ อืม เนื้อเสือมันก็แซ่บเด้อ ร้านนี้ อืม